สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องตะวันพารวยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ 19 กันยายน 2564 นะคะ สภาพอากาศนะคะ ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ แอดมินบ่อยากเว้าว่าแอดมินอยากไปเก็บเห็ดในป่านะคะ แต่ว่าแถวบ้านแอดมินเนี่ยกะเห็ดกะออกหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ในใกล้ๆเขาเนาะค่ะ แต่ว่าย่านช้างป่านะคะหมีก็ยังมีเลยค่ะ แถวบ้านแอดมินอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้มาฟังคลิปดีๆกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปหาเห็ดในป่าเลยค่ะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะมาดูกันในส่วนของแอดกุยซอกกาวนะคะ ซึ่งแอดกุยซอกกาวก็สถิติย้อนหลังนะคะ ให้ถูกมา 3 งวดติดด้วยกันนะคะ แอดมินก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้นะคะ ก็แอดกุยให้ที่ 90 นะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ แล้วก็อีก 2 งวดนะคะ ก็แอดมินไม่ได้นำมาฝากนะคะ แต่แอดมินก็ไปดูข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็ให้ถูกมา 3 งวดติดนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ แอดกุยซอกกาวก็ได้ให้มาชุด3ตัวตรงให้มาทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ 2 ตัวให้มาทั้งหมด 5 ชุดค่ะ มาดู 3 ตัวนะคะ ให้มาที่ 951 159 168 482 492 และ 351 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้เน้นย้ำเลยทีเดียวนะคะที่เลข 951 และก็เลข 351 นะคะ แล้วมาดู 2 ตัวนะคะ ให้มาที่ 51 59 68 82 และ 92 นะคะ แล้วก็ให้เลขวิ่งล่างรัฐบาลไทยมา 3 ตัวเดียวนะคะ ให้เน้นเลข 3 นั่นเองนะคะ ก็ให้มา 31 38 39 นะคะ ให้ระวังเบิ้ล 33 นะคะ ให้ดอกจันมา 38 นะคะ ก็ถือว่าแอดกุยซอกกาวก็อีกเป็นสำนักหนึ่งนะคะ ก็อีกเป็นเจ้าหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ที่เดินดีมาตลอดค่ะ ก็นำไปเป็นแนวทางถ้าทุกท่านชอบนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะค่ะในส่วนของโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ ให้เด่นบนมาที่เลข 0 กับเลข 2 นะคะ ชุดคู่รวยเลข 0 นะคะ ให้มาที่ 01 03 07 และ 09 นะคะ ชุดคู่รวยเลข 2 ให้มาที่ 21 23 27 และ 29 ให้ระวังชุดเบิ้ล 22 และ 00 นะคะ และในส่วนของ 3 ตัวตรงนะคะ ให้มาที่ 4 ชุดด้วยกันนะคะ คือ 103 107 823 และ 527 และในส่วนของเด่นล่างนะคะ ให้เน้นย้ำมาที่เลข 4 และเลข 9 นั่นเองนะคะ ชุดคู่รวยเน้นเลข 4 ให้มาที่ 42 45 46 และ 48 ชุดคู่รวยที่เน้นเลข 9 นะคะ ให้มาที่ 92 95 96 และ 98 ให้ระวังชุดเบิ้ลที่ 44 และ 99 นั่นเองนะคะ ในส่วนของโค้งสุดท้ายก็ถือว่าเข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ และในส่วนนี้นะคะเหมือนงวดที่แล้วออก 2 ตัวต่อไปน่าจะออกชุด 3 ตัวก็นำไปพิจารณาดูนะคะ ในส่วนของโค้งสุดท้ายก็จะสลับกันประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูงวดที่ผ่านมานะคะ ก็โค้งสุดท้ายก็ให้มาที่ 35 เลขเด่นล่างนะคะ แต่ก็ไปถูกบนนะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ ค่ะวันนี้นะคะนำของแอดอุทัยจันทร์มนตรีมาฝากนะคะ ซึ่งมาดูสถิติย้อนหลังนะคะแอดอุทัยได้ให้ถูกมา 3 งวดติดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็งวดที่แล้วนะคะให้มาที่ 53 นะคะ ก็ออกไป 35 นั่นเองนะคะ และในส่วนของอีก 2 งวดนะคะแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะคะ แต่ว่าเป็นข้อมูลจริงนะคะ ที่แอดมินนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะคะ ก็ให้มาถูก 3 งวดติดกันเลยทีเดียว แล้วมาดูนะคะว่างวดนี้แอดอุทัยได้ให้มาตัวไหนกันบ้างนะคะ ซึ่ง2ตัวบนชุดเต็มนะคะ ให้มาที่ 14 15 16 17 นะคะ และในส่วนของเลข 2 นะคะ ให้มาที่ 24 25 26 และ 27 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยห่างมากนะคะสำหรับของแอดอุทัยจันทร์มนตรีนะคะ ก็เน้นย้ำอีกทีนะคะ 14 15 16 17 24 25 26 และ 27 ค่ะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ค่ะมาดูกันอีกเจ้าหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแอดสวนแตงนั่นเองนะคะ ซึ่งเรามาดูสถิติย้อนหลังกันนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะแอดสวนแตงก็ให้มาที่ 90 นะคะ ก็ถือว่าถูกเลยทีเดียวนะคะ แล้วมาดูงวดวันที่ 1 ตุลาคม 64 นี้นะคะแอดสวนแตงก็ได้ให้มา 3 ตัวตรงนะคะ ให้มา 3 ชุดด้วยกัน ให้มาที่ 873 385 และ 273 นั่นเองนะคะ ก็นำไปพิจารณาดู และในส่วนของ 2 ตัวนะคะ ก็ให้มาทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะคะ ก็ให้มา 73 74 76 83 85 และ 89 นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยชุดทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณแอดสวนแตงนะคะ ค่ะต่อไปเลยนะคะของอาจารย์เทพนะคะ เรามาดูสถิติย้อนหลังของอาจารย์เทพในงวดวันที่ 16 กันยานี้นะคะ ก็อาจารย์เทพก็ให้มาที่ 35 นะคะ ก็ถือว่าถูกนะคะ อาจารย์บอกว่าอยู่ที่ดวงอาจารย์บอกงั้นนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ แล้วมาดูงวดวันที่ 1 ตุลาคม 64 นะคะ ก็อาจารย์เทพให้มา 3 ตัวตรงให้มาเพียง 2 ชุดนะคะ ก็ให้มาที่ 926 และ 938 นั่นเองนะคะ ในส่วนของชุด 2 ตัวก็ให้มา 6 ชุดด้วยกันให้มาที่ 26 38 96 98 92 และ 60 นะคะ ก็อยู่ที่ดวงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณอาจารย์เทพนะคะขอบ ค่ะมาดูกันอีกท่านสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแอดดุยภรัณนั่นเองนะคะ ซึ่งแอดดุยภรัณงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ ก็ให้มาชุด 2 ตัวทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะคะ ให้มา 80 81 83 85 86 และ 89 นะคะ ก็ให้เน้นย้ำกันที่ 81 85 และ 86 นะคะ แอดมินจะพาไปดูสถิติย้อนหลัง 3 งวดนะคะ ของแอดดุยภรัณนะคะ ก็ งวดที่แล้วก็หลุดนะคะ แล้วก็งวดถัดไปก็หลุดนะคะ แล้วถึงงวดวันที่15ไอ้16 สิงหาคมนะคะ งวดนั้นก็คือแอดดุยภรัณให้ผ่านนะคะ ก็ถือว่า ถูกมา1งวดแล้วก็ ไม่ถูกมา2งวดนะคะ ก็มางวดต่อไปงวดนี้นะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ แต่ว่าทุกสำนักมีเข้ามีหลุดเช่นกันนะคะ ก็นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางด้วยนะคะ ค่ะแอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามกด Subscribe และก็กดแชร์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ บ๊ายบาย